สวัสดีครับกรรมกรชาแนลครับวันนี้จะพามาตามติดชีวิตกรรมกร เดี๋ยวเราจะไปดูที่พักกัน ว่าที่พักพนักงานที่เฝ้าของหน้างานเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพัก พนักงานแคมป์คนงานนั่นเองครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง ความเป็นอยู่ของจริงเลย
อะไรพี่
อันนี้ของจริงเลยครับ
ยังไม่ได้เก็บเลยโอ้โห
นี่ของจริงไม่ต้องเก็บ
โอ้
นี่ความเป็นอยู่หน้างาน ของจริงเลยครับนั่นคืออะไรมาม่า
มา
มันก็จะประมาณนี้ครับแคมป์ ก็มาม่าไข่สะดวกสุด
ร้านค้ามี ร้านค้ามีแต่ไม่มีของสด
นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูช่างเล็กกันต่อ นี่ก็จะเป็นพื้นที่รอบๆไซต์งาน พื้นที่ก่อสร้างก็จะรกๆหน่อยครับ มาแล้วช่างเล็กกำลังกินข้าวอยู่พอดีเลย
กินข้าวครับ
ครับผมขอบคุณครับวันนี้ช่างเล็กทำอะไรมากิน
ทอดปลาแล้วก็ไข่ กับ ไก่ทอด
ไข่กับไก่ทอด
ปลา ปลาในบ่อเท่าแก่
บ่อเท่าแก่ด้วย
ครับ ไข่ซื้อจากบ้านเท่าแก่ เซ็นด้วย
เครดิตไว้ด้วย <laughs> แจ๋วจริงๆ
มีแต่ไก่ทอดซื้อเงินสด จะเบิกลูกพี่อีก
เห็นไหมครับช่างเล็กตัวเป็นๆเลยหล่นหลังคา วันนั้นเป็นยังไงเมาค้าง
เมาครับเมา
เมาค้างวันนั้นเป็นวันหยุดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ รีบครับผมต้องรีบมันเดี๋ยวลงมากินต่อไม่ทัน ต้องรีบ เป็นอุทาหรณ์ครับอย่าเมาแล้วก็อย่างก่อน มิฉะนั้นอาจจะลงมาท่าสวย
<coughs> และนี่คือ ภรรยาของช่างเล็ก
ครับครับ ผู้ติดตาม
<laughs> ผู้ติดตาม ป่ะเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นๆกันต่อว่าทำอะไรกันอยู่บ้าง
ครับ
ก็สนุกสนานเฮฮาครับที่ทำงาน
จ๋ามีเน็ตปะ
นี่ไม่แน่ใจว่าไหวไหม <laughs> ป้ามาพักเที่ยง มาดูทางนี้บ้างครับมีอะไรกินบ้าง
เยอะเองเนี่ย
ทางนี้เยอะเลยนะฮะ
มีเห็ด เป็ดไก่ครบ ของกินดี นี่กินนี่อะไรนะมา
อาหาร VIP ปลาร้า ปลาร้าครับ
อันนี้มาละล่างตัวเหมือนเนี่ย
อ๋อมะละ
น้ำดี
มะละ อ๋อมะละน้ำขี้
ผักบุ้งมันก็ล่างที่อาบน้ำ
มันได้สารดีสารอาหาร
ไข่นี่ก็ไปลักข้างบ้านมา
ครับ
ช่างภาพ เดี๋ยวกูอยู่แล้วสูงเลยนะกูก็เสียวใหญ่เลยทีนี้